โมจิ แชมป์ american akita ผู้รักการฝึกฝน วิดีโอนี้แสดงให้เราเห็นโมจิ สุนัข american akita เพศผู้ที่เคยคว้าแชมป์ประเทศไทยมาแล้ว แม้จะไม่ได้ลงสนามประกวดมานาน แต่เขายังคงรักษาความฟิตและทักษะการฝึกฝนไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม จากวิดีโอ เราจะเห็นได้ว่าโมจิเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วและแม่นยำ แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างร่างกายที่สมดุลและแข็งแรง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุนัขสายพันธุ์นี้ จุดเด่นของโมจิ อดีตแชมป์ประเทศไทย รักการฝึกฝน รักษาความฟิตและทักษะได้อย่างยอดเยี่ยม โครงสร้างร่างกายสมดุลและแข็งแรง ข้อคิดเห็น วิดีโอนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าสุนัขที่ได้รับการฝึกฝน และดูแลอย่างดีสามารถรักษาความฟิตและทักษะไว้ได้แม้จะไม่ได้ลงแข่งขัน ข้อมูลจาก Dog Wonderland House Dog Wonderland House เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุนัข พวกเขาให้ข้อมูลและคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงที่หลากหลาย สรุป โมจิเป็นสุนัข american akita ที่น่าทึ่งที่แสดงให้เราเห็นว่าสุนัขที่ได้รับการดูแลอย่างดีสามารถรักษาความฟิตและทักษะไว้ได้แม้จะไม่ได้ลงแข่งขัน